อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับอาบ้าเขียนสวัสดีครับ ไอ้ฮันสวัสดีครับไอ้ก๊อฟสวัสดีครับผม วันนี้ทุกคนนะครับ มาตามต่อนะครับมาถึงศาลปู่ขาวนะครับชาวไร่ชาวนาอีสานเนาะ งวดที่แล้วท่านผู้ชม ไปเข้าสามตัวท้ายนะครับศูนย์หนึ่งสี่มี เอฟ ซี ถูกลอตเตอรี่เนี่ยเยอะเลยแหละนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี โทรมาหาผมทั้งโพสต์มาให้มาให้ผมดูหนุ่มอาร์มเอ้ยพี่ถูกกับศาลปู่ขาวศูนย์หนึ่งสี่สามตัวท้าย นะครับเอางวดนี้มาตามต่อให้ครับผมแต่ว่ามาดูตรงนี้แล้วทุกคนไอ้ครบ ทะเบียนบอยู่เด้ ป้ายทะเบียนอียังก็หาเจ็ดหกศูนย์หัวจำได้ที่ตรงเนี้ยน่าจะมีคนมาเอาไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ วันนี้มากัน สี่คนนะครับอ่ามาตามต่อ นะครับผมนะนี่นี่นี่ไง นี่เลขทูปท่านผู้ชม เลขทูปยังอยู่นี่ไงศูนย์หนึ่งสี่ เห็นไหม เนี่ยยังอยู่นะครับศูนย์หนึ่งสี่ นะไม่แน่อาจจะไปงวดนี้ก็ได้ อ่าแต่ว่าผมก็จะจุดต่อนี่ครับ เฮ้ย ทุกท่าน ครั้งที่แล้วผมก็ได้ยินเสียงแบบนี้นะ อ่าจริงๆจริงๆจริงๆ นะครับอ่ะ ฮะ เออ
ไม่บักขาม
แมนขาวนวลไหมน้อง
ครับ
อืม เออมองนี่กัดแสงตาเว้นขึ้นนะท่านผู้ชม อืม นะครับขอทุกคนโชคดีครับผมนะครับ ปังๆกันสุขุทุกคน นะครับนี่แต่ผมดูรอบๆนะไม่มีนะทุกคนนะไม่มี อ่าที่บอกว่าไม่มีวันที่ที่ อะไรประมาณนี้นะครับอ่า ผมดูเยอะแล้วนะครับทุกคนนะ อ่าไม่มีวันที่ ให้ครบ บ่มีบ่มีพ่อสอสั่งเลย
ทดสอบนี่ทดสอบ
คอยหาแล้วบ่มีคอยมาเทียวเดียว
แม่นบ่
เออบ่มีเด้ นะครับ ไม่มีไม่มีเดี๋ยวงวดนี้เรามาตามต่อ บางทีแหละมาขอครั้งแรกนี่ครั้งที่สองข่อย
นี่บ่ครับ
แม่ที่ข่อยมาขอครั้งที่สอง
ผมมาครั้งแรก
จะมาครั้งแรก ครั้งแรกกับเขาไอ้ ศูนย์หนึ่งสี่เลขสามตัวไทยแล้ววันเลขสามเลขสามตัวไทยยังก่อนนะไอ้น้องศูนย์หนึ่งสี่นะ เออนะครับอ่ะ เจ้าคืออยากถามมันเป็นยังเขาหมู่บ้านเพิ่นคือมีคือมีประหลัดขิก ฮะแต่ละหมู่บ้านเนาะ
กันไว้ กันไว้เลย
โอ้ นะครับผมนะอ่ะไปเดี๋ยวเรามากราบมาไหว้นะครับมาขอโชคขอลาภที่ศาลปู่ขาวนะครับผมนะขอทุกคนโชคดี ปังปังกันทุกคู่ทุกคนอ่าปู่ปฏิหายปังเลยล่ะแสงแดดตรงตะเวนพอดีเลยนะครับไอ้น้องเป็นไงเมื่อยป่ะ
บ่
เจ๊
ปวดดัก
นะ
เตรียมไว้
ปวดดัก
ปวดดักเออ
ไก
บักเขียมานี่นะบักเขียด
เตรียมไว้
ไอ้บอกหลายเทียแล้วว่าอย่าหลับ ห้ามหลับ
ไม่หรอก
เวลามันมากับข่อยนี่มันสินั่งนี่มันสิหลับมันสิส้นหัวมันก็ส้นตึงหัวมันก็ส้นตึงแต่ที่นี่บางทีก็เงือกสะงอกขึ้นเนี่ยเออเดี๋ยวหลับเด้อ
ครับผมเมื่อหลับ
โอเค <laughs> อาทุกคนครับไปเดี๋ยวมากราบมาไหว้นะครับผมโอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับก็ วันนี้ได้มาทีแรกครั้งครั้งก่อนเรามากันสามคนเนาะเราเอารถปิกอัพมาแต่วันนี้เนี่ยก็เลยว่า
ครับผม
ผมก็เลยว่าครั้งก่อนนี่ลืมถ่ายศาลปู่ตรงนี้ก็เลยมีเวลาเอาคือเอามอเตอร์ไซค์มา ก็เลยมากระสิ่งมาเลย โอ้
นี่
ยังก็ได้ปะมึงจะไปดึง
คุณซื้อ
อืม
เออ
อืม
มันเป็นเทนเขา
ครับผม
เออ ทำไมเขียดต้องพี่หนองทำไมมันตาต้อบ่อยไปจังเลย
แตกเลยมันเป็นอย่างนี้พี่
ใช่ไหม วันนี้ทุกคน คือ งวดที่แล้วเนาะมาขอที่นี่ที่ผมมาขอคนเดียวผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแหละ แล้วก็ได้ยินเสียงตึงบ้างได้ยินเสียงตึงปะ แล้วก็ อ่าคือจุดเลขทูปได้มาศูนย์หนึ่งสี่ นะครับศูนย์หนึ่งสี่แต่มันไปออกสามตัวท้าย
ครับผม
อ่าก็ถือว่า บี เอฟ ซี นี่ถูกกันเยอะนะเพราะว่าเลขเลขเลขสามตัวท้าย นะครับศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็มันจะมีแผ่นป้ายทะเบียนคือ เจ็ดห้าหกศูนย์หรือห้าเจ็ดหกศูนย์นี่แหละประมาณนี้แหละผมเท่าที่ผมจำได้ ก็มันไม่ไม่รู้หายไปไหนมีคนเอาออกไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแสดงว่า ปู่จะให้ออกตัวนี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะก็วันนี้เดี๋ยวมาตามต่อให้มาขอโชคขอลาภให้โอ้ นะครับขอโชคดีนะครับผมนะ วันนี้ก็ โอ้ ขับรถจากร้อยเอ็ดมาไกลดิ ไกลอยู่ด้วยเนี่ยกบเนาะ
ไกลแล้วครับ
เออ
จะปวดดักแล้ว
เอาเรื่อง ปวดดากเลย อ่าถ้าบอกว่าไกลคือเบารถใหญ่มากรถใหญ่มากกับซา
ครับ
ซากับมันยิงยี่ที่ยี่ที่ขี่มาหอดยังสิไหม
ครับ
ที่ติดรถสิบล้อขึ้นโค้งขึ้นเขาเนี่ย นะครับ
ทำไป
อืมเดี๋ยวเอาชุดไหวไปพอเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่า อ่าเบ้าเขียด เบ้าเขียดกับผมบอกว่าถ้ามากับผมเนี่ย นั่งรถนี่ห้ามรับนะผมวางที แกรับครับ รับยศแบบนี้นะ มาที่นี่พ่อบุญนะ ทีแรกจับแรงเทีย คือย่านหงายหลัง ย่านหงายหลังย่านตกรถก้อนที่ว่า อ่ามันที่นี่ แกก็อยากก็อยากสิมาเนาะก็อยากบ่รับหรอกบ่รับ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 เลยบ่รับเลยแกสิบ่ยอมรับว่าว่าเพิ่นหลับ ถ้าถามว่าเก็บรับบ่ดิบ่รับบ่รับบ่รับเลย มันบ่เปลี่ยนคือบ่รับ
อืมไม่ค่อยมาหลับนะ
มันบ่รับบ่ เอาบ่แล้วแล้วตอนรับดิ
นี่นี่เพื่อน
เขียนมาที่ใต้ฮะ
อ๋อตอนตอนรับกับฟืนให้ก่อนปะ
ครับ
อ๋อไอ้น้อง ตอนรับเขากับฟืนที่เก่านะครับท่านผู้ชมเนาะอ่า มาเดี๋ยวเขามาขอศาลปู่ขาวด้วยกันอ่าอันนี้อาจสิบังตัวปูได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่า ไอ้ปลาชิกเนาะปลาชิกไงของหมู่บ้านเพิ่นเนาะ
จ้ะ ของหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นอันนี้
อ่าแม่น นะครับเพอแต่ละหมู่บ้านมันสิบ่คือกัน นะครับอ่าปลาชิกเป็นศาลเป็นเสาหลักเมืองเสาอย่างของบ้านเพิ่นเนาะจังซี่เนาะไอ้น้องเพิ่นเนาะเออ
แม่น
นะครับ
ศาลหลักเมืองเพิ่นล่ะศาลอันนี้เพิ่น
ศาลหลักเมืองเพิ่น นะครับ ผมนะ
เพิ่นเพราะว่า
อ่า มุเจ้าบอกกล่าวไปเลยเด้อนะครับบอกกล่าวได้เลยขอโชคขอลาภได้เลยนะครับมาตามต่อให้แล้วเด้อของวันที่ใดก็
วันที่
สอง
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 มกราคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้นะครับเกือบว่าหกสิบแปดต่อเออ
มกราคม
บรรยากาศก็ดีนะไอ้น้อง
อืม
อืมบรรยากาศก็เย็นสบายดี เนี่ยสิครับรถหอดเงี้ยน อืม ไอ้กบกำลังมวนเลย มวนโค้ง
<laughs>
ขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่มวนเลยท่านผู้ชมเข่าโค้งนี่ดีโค้งหันโค้งนี่
เออ
อ่ะนะครับมาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันเด้องวดนี้มาขอ ซี เอ็ม ซี ดีกว่ากับเลขทูปสองอย่างนะอ้าวโอเคครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อ ศาลปู่ขาวชาวไร่ชาวนาอีสานคุณเด้อ่ามื้อนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมไอ้กบพี่น้องบ้าวเขียด เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาหาหาปูโดยตรงเลย อ่างวดที่แล้วปูเอ้ยเลขปูให้เขาอีเด้แต่ไปเข้าสามตัวไทยนะปูเด้อ เอาจังสี่ลูกหลานกะทิมาหาปูไหมนี่แหละมามื้อนี้แหละมาขอโชคขอลาภส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะปูเนาะก็ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี สุขุทุกคนลูกหลานปูสุขุทุกคนให้เพิ่นได้ถือเลขปังๆสามตัวตรงๆนะปูเด้อของเลขไทยแล้วได้หนึ่งสิเอาสามตัวตรงๆคือของเลขไทยวันที่หนึ่งแต่บางหันนี่ปูให้เป็นสามตัวไทย นะปูนะอ่าแต่มื้อนี้เอาของสามตัวไทยแล้ววันที่หนึ่งนะปูเด้อหรือสองตัวก็ได้นะปูเนาะ งวดนี้จัดให้ลูกหลานปูสุขุทุกคนนะปูเด้อเอาเอาแบบ ปังๆเนาะสิขอเลขถูกก็เลขสิบสี่นะปูเด้อสาธุ อ่ะครบ
ไอ้กบเอาไปเขียนแม่คอยจักยาง
หาเลขทูปให้เราแม่เนาะกับ
อ่า อืม โอ้ยขับรถก็เหนื่อยนะครับทุกคนนะ
เอา
กว่าเราจะมาถึงที่นี่ได้
ตัวนี้ว่าจะได้
มันก็ ยาวอยู่นะทุกคนนะ มา โอ้ย เอ้า ที่ยิบนี่ลนลนก่อนอ่อนเดี๋ยวลนละมาไอ้กบ ไปเช็คจะมา อ่ะ
อื้อหือ
เดี๋ยวมื้อนี้สิให้บ้าวกบขะเหยาเซียมซี่ อ่า อ่ะปูเอ้ยอ่ะ ชึบเอื้อ โอ้ยปวดขาปวดแข้ง ปวดแขนปวดขา นี่ละมองนี่ละจุนพูนนี่ละ ปูเอ้ยตรงตรงๆนะปูเด้ออ่ะไอ้กบขยับเลย นะครับ
เดี๋ยวขอปูก่อน
อ่ะขอปูดีๆ โอ้ยปวดแขนปวดขาเลยท่านผู้ชม
เออ
อืมเมื่อยครับรถเมื่อย เอา หนัง บอกก้าวปูดีๆ
นี่
เอาตรงๆเลย
บอกแล้ว
<laughs> คือเห็นสอง
อ่า
เออ
เออ ไม้แรกครับผมใครล่ะ ไม้แรกครับผมได้มาหมายเลขสามครับ ก็คือไข่เงาลงเร็วแต่ช่วงนี้
<laughs>
<laughs> โอ้ ตาไข่เงาก็กินขาดแล้วดิ ว้าว ครั้งที่สอง ได้มาหมายเลขหนึ่งครับ โอเค อ่าไข่เงาเร็วเนาะสามหนึ่งเด้อ
อืม
ครั้งที่สามได้มาหมายเลขสาม
โอ้
เจ้าเคยไข่เงาหม่องได้ปะ
บ่ใหญ่เหี่ยวว่านนี่
วันนี้เด้
เห็นปะ
เออ
อ่าโอเคสามหนึ่งสามอ่าโอเคหรือสามสามหนึ่งหรือสามเจ็ดสาม
ป้า
อืม
อ่าโอเคนะครับก็ขอให้โชคดีสู้ขู่ทุกคนนะครับวันนี้ไม่มีอะไรเยอะ ถ้าข่อยอยากซ่องกันเห็น เอฟ ซี เบิ่งว่ะ
อิหยัง
นี่ไหมเลขโต๊ะไหม เออเพราะว่ามาครั้งที่แล้วขอไปซ่อง เอฟ ซี เบิ่งดิ
มาก็ซ่องไปเออ
เดี๋ยวจะเบิ่งน้ำกันเด้อเลขโต๊ะมึงนี่เป็นหูปแบบว่าคือจัง อยากซ่องให้เห็นไหมอืม
นี่ใหญ่ก็เห็นสองเจ็ดนี่
จะเห็นสองเจ็ดป่ะ
นี่นี่
เอ็น้องเราเรานางอยู่บนนี้เราเห็นสองเจ็ดปฏิ
นี่ไป
อืม ปกติเห็นตัวใดก่อน
บ่นี่อยู่หน้าพอดี
ว่าเอ็น้องเราเห็นสองเจ็ดแล้วว่าอยู่หนามึงเห็นตัวใดก่อน
นี่
เก่ามือหนึ่งน่ะ
มันคือมึงเห็นตัวตอนไหน
เสีย
เห็นจะมือสั่น
อ๋อข่อยเขย่าคือเป็นเลขตัวนี้ตลอดเลยว่ะ
อ่าโอเคตามนั่นแหละอืมนะครับเอา
เนาะ
เอาสี่เด้อ
สองเจ็ดที่
เอารูปแบบเดิม มาเคลียด
ครับ
มึงไปเอากล่องมาให้เขา
ก็มาส่อง
ครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เออ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อจับกล่องนิ่งๆมาถ่ายเบากบเพื่อเก่า เอานิ่งๆดิ
จัดไปครับ
เอา
นี่
บ่แม่นช่วงนี้ให้มันซ้อมจับกล่องให้น้ำแน่
คักบ่
อืม
มาตามกันกับให้จับกล่องจับหยังเนี่ย
อืม
นิ่งๆเด้อ ปาดมีการลงคาถาพอบักหามึงเอ้ยมึงนี่เลยละ
<laughs>
พูดมึงเห็นไม่ได้ลูกพี่ป่ะนี่
เออเออ
อ่า
นี่แบบเอา
เออสายไปสายมา
มิ่ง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 อย่าให้สั่นแม่
ยันสะดุดต่อลมอยู่เลยบางส่งหนึ่งนี่
เออ ยัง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 
อุ้ย
เฮ้ยบักเขียดเบิ้งขากล้อง
เอาดีๆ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 
โอ้ดี
โอ้โอ้โอ้
ง่า เฮ้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ครับผม ศาลปู่ขาวนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับที่เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้ยเนาะ อืม ขอให้โชคดีกันสุขุทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นเลขทูบอย่างเดียวนะเพราะงวดที่แล้วนี่ปังมากๆอ่าปังปังยังไงคือ เอฟ ซี ส่งรูปมาให้ผมทางไลน์เยอะเลยว่าหนุ่มอาร์มพี่ได้จากโชคลาภจากศูนย์ศาลปู่ขาวศูนย์หนึ่งสี่สามตัวท้ายพี่ดีใจมากพี่ถูกสิบสองใบพอดี จะว่าสิบสองใบไหม ศูนย์หนึ่งสี่ไหม
ครับ
มีแต่คนส่งมาให้ข่อยเบิ่งโอ้ยตายตายตายมามาดูเลขทูปมันครับผมทุกคนนะแต่ว่าก่อนที่จะดูเลขทูปนะนี่ให้ดูตรงนี้ก่อน เนี่ย นี่ แต่เบิ่งเด้อ ไปหลักกล้องข่อย โอ้เป็นกล้องครับขากล้องดีๆเอาโอเคเนี่ย นี่แหละมสองสี่ทับสองห้าหนึ่งเจ็ด ปาดไอ้ครบ โต๊ะนี่ตั้งแต่สมัยเรียนผมเรียนเขาเบิ้งส่งแล้วนี่
ครับ
แสดงว่ามันเป็นโต๊ะเขียนหนังสืออ่านหนังสือ
แน่นครับ
อ่าปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมอ่า นี่โอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชม
โอ้ น้องใหญ่ปีหนึ่งเขาปีจ้ะ
อืม แม่นปะเออ
สองปี
เออ
ไม่เก็บเลย
นี่ครับ หืม เออปูเพิ่นก็มีแสงว่ะ อ่าปูเพิ่นให้แสง ท่านผู้ชมอืม ปังปังนะปูเด้ออ่ะ นี่ครับมาดูครับ อืม เลขทูบครับ ได้มาแล้วนะครับเลขทูบยังไม่ได้ครับได้แค่ตัวเดียวครับผม อ่าให้เบิ่งเอาลูกพี่ใช้ไฟเฮาดิ ไฟแช็กใส่
ไม่เก็บ
มาให้น้องเฮา มันต้องใช้ตัวช่วยนะครับทุกคน เห็นนะ คือมันต้องใช้ตัวช่วยนะครับว่า จะไงแบบไหนนะครับอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิคำก่อน เดี๋ยวผมขอสิครับคำ อืม อืม บ่แน่เด้ครับห้าปูเพิ่นสิให้โชคให้ลาภหมู่เจ้า สามตัวตรงๆก็ได้เด้ ของแบบนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับทุกคนนะ อ่า โอ้ขนลุกเลยครับบางทีอะ นี่ผมก็มาตามต่อให้นะทุกคน ดูนะลองดูกันนะว่าเลขจะตรงกันหลายจุดหรือเปล่าทุกคนนะ เออ
ที่หาสามมันเดียวกันนี่
ฮะ
แตก
แตกกันแล้วเนี่ยทางเบิ้งเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม
เบิ้งไปน้ำกันนี่ เรื่องไปน้ำกันว่าเลขตัวใดแบบใดแต่ว่าแปดมากเนาะ
แม่น
แปดอยู่ข้างบน นะครับ หาเบิ้งเบิ้งไปน้ำกันเลยครับท่านผู้ชมเบิ้งไปน้ำกันเลยไปพร้อมๆกันเลยว่า อธิษฐานเอาซอยกัน
เก่าอยู่
ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดแบบใดยังไงอธิษฐานซอยกัน นะครับขอโชคช่วยกันขอด้วยกัน นะครับอ่า ว่าปู่จะให้ยังไงตัวไหนแบบไหน นะครับขอให้โชคดีปังๆกันทุกท่านทุกคน ที่ติดตามทางหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ให้ดูไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิมเด้ออ่า ว่าเลขตรงกับหมู่ใดแบบใดไปแต่ไปแบบไหนแน่ๆนะครับ อ่า เดินทางมาไกลจากจังหวัดร้อยเอ็ดจนมาหาปูหอดหมองหอดบอลนะปูเด้อดลบันดาลให้ลูกหลาน ได้โชคได้ลาภ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะปูเนาะ งวดนี้ปูเอ้ยอืม นะครับ
ยัน
อ่าดูดูด้วยกันครับดูด้วยกันครับทุกคน ดูด้วยกันนะครับอ่า ไอ้ผมผมอยู่ข้างหลังนะผมก็รุ่นเอาเด้ กระรุ่นคักๆขึ้นกันในมุกเจ้า
เออมัน
อืม ผมก็ต้องเดินเนี่ยเดินเดินสำรวจข้างนอกด้วยเด้ เพราะมันต้องดูดูมือนั้นผมมาผู้เดียวนะโอ้ยบักขามต้องใช้บักขามล้นแหละเบิ้งส่งเลย ปังกว่านึงแม่เออ นะครับ เบิ้งดีว่าพูดแหกตัวใด ที่จริงศาลอยู่แถวบ้านบ่อึดเด้แต่ที่มาไทยดี
อืม
เอออันนี้เขาก็มาตามต่ออยากให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นว่า
เออเพิ่นอันนี้
เออเพิ่นศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
สถานเนาะ
เท่าศรัทธา
อืม
อ่าศาลแถวบ้านก็มีนะอ่าก็ถ่ายก็ได้ไม่ถ่ายก็ได้นะครับทุกคนแต่เราต้องการเดินทางเนาะเดินทางให้เห็นว่าแต่ละศาลแต่ละสถานที่เนี่ยจังจังหวัดอื่นก็มีจริงๆนะเออ
แม่นครับ มันบ่คือกันเขาขึ้นอยู่ความศรัทธาของ
เข้ากลับมาเบิ่งเอา ครับผม แปดมาแล้วนะครับทุกคน แปดหกนะครับ แปดหกอะไรเดี๋ยวมาดูกัน แปดหกอะไรเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ อ่า โอ้ท่านผู้ชมข่อยเดินทางมาเนี่ยข่อย ปวดหลังเลย จริง ปวดดากมันก็ถือว่าหรอกมันเจ็บมันนั่ง นั่งโดน แต่มันกับบ้าไกลวะนะเขามานี่นะพี่นะอืม แปดยังแปดหกยังลูกพี่
แปดหก
แปดหกยัง ตัวไหนไปไหน เอาจับเบิ้งออก แปดหกยังแปดหกยัง
เออ
แปดหกยัง
ว่าเป็นอย่าง
ฮะ
หนึ่งบ่
ก็บ่หูหรือเป็นซีป่ะ แปดหกซีป่ะ แม่นบ่
แม่นครับ
ตัวหนึ่งก็มีส่วนแต่ว่ามันก็บ่บ่ปานใดแต่ว่าข้อยว่าที่มันสิม่วนมาเป็นซีมากกว่า อีหลีเด้
บัตร
อืม แปดหกยังเอา
หนึ่ง
แปดหกสี่ป่ะสี่ป่ะ
สี่ป่ะ
เอามูเจ้าวางใดมูเจ้าวางใดมูเจ้าวางใดจะเปิดแฟลชให้ อ่า เดี๋ยวเด้อปึ๊บ อืม อืม อ่า แปดหกอะไรท่านผู้ชม แปดหกสี่วะ สี่ครบ
สี่ป่ะ
อืม แป๊บนึงนะครับทุกคนนะ อืม แปดหกสี่
สี่
นะครับเดี๋ยวให้มันไหม้หมดกันครับทุกคนให้มันไหม้หมดก่อน อืม แปดหกสี่ นะครับน่าจะสี่ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอทุกคนทุกท่านโชคดีปังๆกันสู่ขู่สู่คนเด้อพวกเจ้าเด้อ อ่า ห่วยซีมันก็นั่นใหม่เมื่อแถวนี่ เฮ้ย ไอ้ครบมันก็นั่นใหม่ซี่เมื่อแถว ห่วย หรือว่ามันจะให้ซี่ตัวทับนี่ เดี๋ยวผมเอาก้านทูบเขี่ยออกนะ เขี่ยมองนี้ออกให้มันเห็นซี่ชัดๆนะนะ อืม อ่ะนะครับ ซีป่ะ เอาใหม่ไม่พอดีโอ้ก่อนนึกว่าสีใหม่บ่เหมือน ก้อนชีวา
จะมีเป็นดอก
อืมอ่ะ แปดหกสี่หรือแปดเก้าสี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับศาลปู่ขาวชาวไร่ชาวลาวอีสานนะครับผมนะที่จังหวัดสกลนครนะครับผมเด้อฮะโอเคนะครับทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้มาตามต่อให้แล้วนะครับอ้าว นะครับเฮ้ยไอ้ครบ บักขามบ่เกียด เฮ้ยเฮ้ยล้นเลยวะไอ้ครบบักขามนั่นนี่ บักขามล้น นี่เป็นผงเลยลูกพี่ เห็นปะอุ้ยขาวเลยลูกพี่ นี่นี่ครบนี่ครบนี่นี่นี่บักขามนี่ นี่บักขามนี่แมนมันล้นมันล้นนี่ดี เออ นะครับทุกคนเนาะอ้าวโอเคครับไม่ต้องตกใจครับถ้าเรียกผมตกใจจริงๆนะเพราะว่าบักขามมันหล่นนะครับผมนะ อ่าขอให้โชคดีกันสุขุทุกคนปังๆนะครับกับศาลปู่ขาวนะครับขอทุกท่านโชคดีเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ